สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ Suthichai live ครับ กรณีที่สสพรรคประชาชน รัชนกศรีนอกไอซ์ ลุกขึ้นมา เปิดเผยเรื่องราวหลายประเด็น ที่ทำให้ขณะนี้เกิดความร้อนแรงตั้งคำถามว่า มีอะไรแปลกๆพิสดารผิดปกติในการบริหารกองทุน ประกันสังคมหรือไม่อย่างไร เพราะว่า มันกลายเป็นปัญหาว่า เอ๊ะ การใช้เงินในหลายๆด้านนั้น มันแปลกๆมัน ตอบคำถาม ได้หรือไม่ ตั้งแต่ทำปฏิทิน ตั้งแต่จ้างทำแอป ราคา และก็ไปจนถึง การที่ เดินทางต่างประเทศบ่อย รวมไปถึงรัฐมนตรีแรงงานก็ออกมาตอบโต้ ว่าสสคนนี้ ตั้งใจที่จะเอาเรื่องหยุมหยิม ไม่เข้าใจการทำงาน คุณพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีแรงงานบอกว่า คำถามของคุณสรยุทธ์ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ประกันสังคมกำลังทำเรื่องใหญ่มากอีก30ปีถ้าไม่ทำอะไรกองทุนประกันสังคมจะแย่เพราะคนเกษียณเริ่มเยอะขึ้น เบี้ยยังชีพคนชราจะจ่ายออกอย่างหนัก จึงต้องไปดูงานต่างประเทศเพื่อหาความรู้ว่ากองทุนที่ดีที่สุดในโลกทำยังไง นี่คือเรื่องใหญ่ถูกไหมคุณสรยุทธ์ถามทำไมมาจับเรื่อง First Class ทำไมเวลาไปดูงานต้องนั่งเครื่องบินชั้นหนึ่ง ดูงานหรือประเด็นปฏิทินเป็นเรื่องหยุมหยิมถูกไหมถามคุณพิพัฒน์ ถูกต้องครับคุณพิพัฒน์บอกผมถือว่าหลักเกณฑ์เหล่านี้มันมีอยู่แล้วสิ่งที่พวกเราทำพวกคุณไม่เคยหยิบยกมาพูด การไปบอกว่าเป็นเรื่องหยุมหยิมก็อาจจะขออภัยอาจจะปากเร็ว
สังคมไม่
พูดไปกระทบกระเทือนผู้ประกันตนจะมีความรู้สึกเรื่องนี้ก็เป็นเงินของผู้ประกันตนทั้งหมด แน่นอนใครที่จ่ายอยู่จะรู้สึกทันทีว่า นี่เรามีสิทธิ์มีเสียงแค่ไหนอย่างไร ประเด็นที่คุณไอซ์ ยกขึ้นมานั้นมีข้อเท็จจริง มากน้อยเพียงใด เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องการรู้ ฉะนั้น เชื่อว่าประเด็นนี้ไม่จบง่ายๆครับ เมื่อหลักฐานต่างๆ ออกมาบอกว่า การใช้เงินใช้ทองมันส่อไปในทางที่ขาดการตรวจสอบจริงหรือเปล่า คุณรัชนกศรีนอกสสกทมพรรคประชาชน ในฐานะโฆษกกรรมาธิการศึกษาการจัดทำติดตามการบริหารงบประมาณ สภาผู้แทนราษฎร เริ่มด้วยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว รัชนกศรีนอก ตั้งแต่ 16 กุมภาพันธ์นี้เองครับผ่านมาไม่กี่วันก็ 4-5 วันนี้ บอกว่าถามถึงความคุ้มค่าและความเหมาะสมในการใช้งบประมาณกองทุนประกันสังคมด้านต่างๆเช่น ถ้าไปดู Facebook ของคุณรัชนกก็จะเห็น ว่าการเดินทางไปดูงานต่างประเทศ มีผู้เดินทาง 10 คนใช้งบประมาณ 2,200,000 บาท มี 2 คนเบิกค่าบัตรโดยสารชั้น First Class เบิกค่าพัก 16,000 บาทต่อวันต่อคืน ค่าใช้จ่าย Call Center 1506 ที่มีค่าใช้จ่ายหลักร้อยล้านในทุกๆปี นี่พูดถึง Call Center ของกองทุนประกันสังคม 1506 บอกว่าปีใช้ร้อยกว่าล้าน แต่ประชาชนไม่สามารถติดต่อได้เพราะกลาย ไม่ว่างกลายเป็นไม่ว่าง รวมถึงการเปิดเผยข้อมูลงบประมาณในการจัดทำปฏิทินประกันสังคม 8 ปี ที่ผ่านมา งบประมาณรวมแล้วกว่า 450 ล้านบาท ปฏิทินนะครับทำมา 8 ปีใช้งบ 450 ล้านบาท ข้อมูลส่วนจัดทำปฏิทินก็น่าสนใจ 8 ปีใช้งบประมาณ 450 ล้านเนี่ยคุณพิพัฒน์รัฐมนตรี แรงงานออกมาชี้แจงว่าปฏิทินที่จัดทำขึ้นมีความจำเป็น บอกถึงรายละเอียดสิทธิประโยชน์ประกันสังคมข้อมูลเกี่ยวกับประกันสังคม เหตุผลที่จำเป็นต้องมีการจัดทำปฏิทินเพื่อเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้จักประกันสังคม ต้องแจกเกษตรกรเป็นช่องทาง ให้เข้ามาเป็นผู้ประกันตน มาตรา 40 กลุ่มอาชีพอิสระ กลุ่มนี้ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนอีกกว่า 10 ล้านคน ถึงแม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้า แต่คุณพิพัฒน์บอกตัวเองเชื่อว่ายังมีประชาชนบางกลุ่มยังใช้การสื่อสารแบบโบราณจึงจำเป็นต้องใช้การสื่อสารผ่านช่องทางนี้ ที่น่าสนใจสำนักข่าวอิสราบอกการจัดทำปฏิทินประกันสังคมตามที่คุณรัชนกกุลไอซ์กล่าวถึงมีรายละเอียดอย่างไร ทีมข่าวอิสราประจำรัฐสภาผู้แทนราษฎรก็ติดต่อไปทีมงานคุณรัชนก ได้รับการยืนยัน ว่าข้อมูลการจัดทำปฏิทินประกันสังคมที่มีการนำมาเปิดเผยปรากฏอยู่ในฐานข้อมูลจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเว็บไซต์ actai.co actai.co เป็นหลัก สำนักข่าวอิสราก็เอาข้อมูลไปตรวจสอบยืนยันข้อมูลจัดทำปฏิทินประกันสังคมตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2568 ก็คือปีนี้แหละ พบว่า 10 ครั้งรวม 579 ล้านจุด59 ล้านบาท คือเกือบ 580 ล้านบาท มีรายละเอียดน่าสนใจ ปี 59 ผลิตปฏิทินแบบแขวนและแบบตั้งโต๊ะ 4,400,000 ฉบับ
เวลารถชน
รวมเป็นเงิน 75 ล้าน
ไม่ว่าใครก็หงุดหงิด
มีชุมชนเกษตร สหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัดเป็นผู้ผลิตปฏิทิน ใช้วิธีการจัดจ้างแบบกรณีพิเศษนะครับ ไม่ได้ประมูลนะครับ ชุมชนสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยรับ ปีเดียวนะครับ ปี 59 เนี่ย 75 ล้าน พิมพ์ 4,400,000 ฉบับ ปีต่อมา 2560 ผลิตปฏิทินแบบแขวน แบบตั้งโต๊ะ 4,400,000 ฉบับเหมือนกัน ใช้งบประมาณ 75 ล้านเหมือนกัน มีชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยอีกเหมือนกัน เป็นผู้ผลิต ใช้วิธีการแบบเดียวกันคือจัดจ้างกรณีพิเศษ 61 ต่อมาเหมือนกัน 4,400,000 ฉบับ เพิ่มเป็น 76 ล้านถ้วน 76 ล้านถ้วน ใครรับไปชุมชนชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยเหมือนกัน กรณีจ้างเป็นกรณีพิเศษเหมือนกัน 61 ครั้งที่ 2 ผลิตปฏิทินแบบแขวนแบบตั้งโต๊ะเพิ่มมา 1,285,000 ฉบับ ใช้เงิน 24 ล้านครับ 24,210,750 บาท ล้านบาท ใครรับไปทำเหมือนกัน ชุมชนชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยเป็นผู้ผลิตใช้วิธีจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจง แน่นอนเราในฐานะเป็นคนจ่ายสตางค์คงมีคำถามว่าเอ๊ะทำไมไม่ประมูลเนี่ยมันอาจจะถูกกว่าไหมประหยัดกว่าไหม ปี 62 ผลิตปฏิทินแบบแขวนแบบตั้งโต๊ะ 4,400,000 เหมือนกัน รวมเป็นเงิน 53 ล้านพอมาปี 62 นี่กลายเป็นบริษัทใหม่ และเงินใช้น้อยลงนะครับจำนวนปฏิทินเท่ากัน 4,400,000 แต่ ปรากฏว่าใช้เงิน 53 ล้านจากเดิมประมาณ 75-76 ล้าน และคราวนี้ไม่ใช่เป็น สหกรณ์ ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยละปี 62 นี่ กลายเป็นบริษัท United Production Press เป็นผู้ผลิตปฏิทิน ใช้วิธีการจัดจ้างแบบ e-bidding ครับ62 นี่เขาใช้แบบ e-bidding และบริษัท United Production Press ได้ไป ปี 64 ปี 62 ข้ามมาปี 64 แปลว่า 63 ไม่ได้ทำหรือยังไง 64 ผลิตปฏิทิน ประกันสังคมเหมือนกัน ไม่ทราบจำนวน ไม่ได้ระบุจำนวน รวมเป็นเงิน 54 ล้าน ปี 64 นะครับ 54 ล้าน แปลว่าสูงกว่าปี 62 ที่บริษัท United Production ได้ไปที่ 53 ล้าน แต่ปรากฏว่ากลับมาเป็นชุมนุมเกษตรกรการเกษตรครับ แล้วก็ใช้วิธีจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจงอีก แต่ลดลงมา จากเดิมที่ชุมนุมเกษตรกรการเกษตร คิด 75 ล้านโดยประมาณ มาเหลือ 54 ล้าน เพราะว่าปี 62 นั้นมีทำ e-bidding United Production ได้ไปที่ 53 นี่ปีต่อมาไม่ใช้ e-bidding ละ กลับไปใช้วิธีจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจง 54 ล้าน ปี 65 เหมือนกัน ผลิตปฏิทิน ประกันสังคมไม่ทราบจำนวนอีกเหมือนกันทำไมไม่ทราบจำนวนก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจ ใช้เงิน 54 ล้านครับ ใกล้ๆกันกับปี 64 ก็มี ชุมนุมเกษตรกรการเกษตร ปรากฏว่าเปลี่ยนครับ ปี 65 ไม่ใช่ชุมนุมเกษตรสหกรณ์การเกษตร เปลี่ยนมา ตามมาด้วยตรงนี้น่าสนใจ คือ องค์การทหารผ่านศึก องค์กรสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเป็นผู้ผลิตปฏิทิน ปี 65 โดยใช้วิธีจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจงเหมือนกัน ตรงนี้ครับ ตรงนี้น่าสนใจว่าทั้งหมดส่วนใหญ่เนี่ยใช้วิธีจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจง ทำไมถึงเป็นชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทย ทำไมถึงเป็นองค์กรสงเคราะห์ทหารผ่านศึก และทั้งหมดมีการประมูล e-bidding เพียงครั้งเดียวที่คนข้างนอกบริษัทเอกชนได้ไป ส่วนข้อมูลการผลิตปฏิทินปี 63 ยังตรวจสอบไม่พบ ข้อมูล 66 ถึง 68 นี่ปัจจุบันละ ทีมงานของคุณรักนกศรีนอกบอกว่า ปรากฏในเอกสารผลการเบิกจ่ายงบประมาณปีงบประมาณ 65 บอกว่าปี 66 ใช้งบประมาณจัดทำปฏิทิน ประกันสังคม 54 ล้าน 54,973,000 บาท และเอกสารผลการเบิกจ่ายงบประมาณปี 66 ระบุว่าปี 67 ใช้งบประมาณจัดทำปฏิทินประกันสังคม 54,977,000 ใกล้ๆกัน นี่คือข้อมูลที่มาอย่างที่เห็นนะครับ ปฏิทินปี 66 ปฏิทินปี 67 การตรวจสอบข้อมูลเว็บไซต์ระบบการจัดซื้อจัดจ้างภาค รัฐ ใช้คำว่า process.g procurement.go.th นี่เป็นเว็บไซต์ที่พูดถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ปรากฏว่าปี 68 ปีนี้ ผลิตปฏิทินประกันสังคมไม่ทราบจำนวน เอ๊ะทำไมไม่ระบุจำนวน ตรงนี้ก็ทำให้เกิดคำถามเหมือนกัน ใช้เงินใกล้กันครับ 54,895,900 บาท ก็กลับมาเป็นชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทย เป็นผู้ผลิตอีก ใช้วิธีจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจง แปลว่าถ้าหากประมูลเนี่ยจะสังเกต หน่วยงานราชการที่ได้มาตลอดจะไม่ได้ เพราะน่าจะเป็นว่าเอกชน เขาสู้ราคา เพราะว่าเดิมทีย้อนกลับไปที่ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยได้ไปก็ 74 ล้าน 75 ล้าน พอปีที่มีการทำ e-bidding ปรากฏว่าบริษัทเอกชนเสนอมาที่ 54 ล้าน ลดมาเยอะ ไอ้จำนวนเท่าไหร่ยังไงนั้นเป็นอีกคำถามหนึ่ง แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาตัวเลขก็ไม่ปรากฏว่าจำนวนที่ผลิตนั้นเป็นเท่าไหร่ ดังนั้นตรงนี้แหละที่สำนักข่าวอิสระบอกจากข้อมูลที่นำเสนอไปทั้งหมดข้างต้น พบว่า 1. ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัดได้เป็นผู้ผลิตปฏิทินประกันสังคม 6 ครั้งจากทั้งหมด 10 ครั้ง 2. มี 2 ครั้งคือปี 66 และ 67 ที่ไม่ปรากฏข้อมูลว่าใครเป็นผู้จัดทำปฏิทินทำไมไม่ปรากฏ ปี 2559 ถึง 2561 ใช้วิธีการจัดจ้างแบบกรณีพิเศษ ส่วนในปี 2561 ครั้งที่ 2 2564 และ 2568 ใช้วิธีการจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจง วิธี e-bidding มีครั้งเดียวคือ 2562 e-bidding ครั้งนั้นแหละก็ปรากฏว่าข้างนอกเอกชนเขาได้ไป รวมเงินที่ใช้ในการผลิตปฏิทิน 10 ปีมีจำนวน 579.59 ล้านบาท พูดง่ายๆสรุปตัวเลขกลมๆคือ 580 ล้านบาท สำนักข่าวอิสราบอกกรณีนี้มีการตั้งคำถามต่อหน่วยงานที่รับผิดชอบ 3 ประเด็นหลัก คือ 1.
การจัดทำปีละ4 ล้านกว่าฉบับมากเกินไปหรือไม่ แถมยังมีการนำไปขายในออนไลน์ด้วยนะ มีการขายออนไลน์ด้วย 2. ทำไมจึงเน้นการจัดจ้างแบบกรณีพิเศษและเฉพาะเจาะจง ทำราคากลางแพงเกินไปหรือเปล่า 3. ทำไมผู้ชนะจึงมีแต่เจ้าเดิมๆรายอื่นไม่มีความสามารถเพียงพอที่จะทำงานนี้แล้วหรือ ทั้งหมดนี้สำนักข่าวอิสราบอกคือข้อมูลเบื้องต้นการจัดทำปฏิทินประกันสังคมที่กำลังปรากฏเป็นข่าวดังอยู่ขณะนี้ และนี่ คือ สิ่งหนึ่งที่เกิดประเด็นคำถามถ้าเราไปที่ เพจ ของสส รัฐ ไอซ์นี่นะ จะเห็นว่าเธอก็บอกว่า เธอ จะเดินหน้าเปิดโปงเรื่องนี้ และที่ รัฐมนตรี บอกว่าเธอ พูดแต่เรื่องหยุมหยิมนั้นเธอประกาศเลย ต่อไปนี้เธอจะเอาเรื่องใหญ่ๆแล้วเธอจะทำเรื่อง ที่เป็นประเด็น ที่ ท่านรัฐมนตรีจะต้องบอกเลย ว่าเรื่องนี้มันใหญ่ ใช่หรือไม่อย่างไร เช่นกรณี ล่าสุด คุณรัชนีบอกว่าสืบเนื่องจากรัฐมนตรีบอกว่าสิ่งที่สื่อสารก่อนหน้านี้เป็นเรื่องเล็ก และโฆษกแรงงานบอกว่าดิฉันพูดไม่หมดจัดให้ค่ะ ต่อไปนี้ดิฉันจะพูดแต่เรื่องใหญ่ จะพูดให้หมดว่าใครทำอะไรกับเงินของผู้ประกันตนบ้าง War Room สู้รักชนกของสำนักงานก็เตรียมตอบผู้ประกันตนให้ชัดเจนก็แล้วกัน War Room สู้รัชนกของสำนักงานเขามี War Room ด้วยนะครับ นี่แล้วก็เป็นจดหมายที่ คุณรัชนกเอาขึ้น โดยที่ในจดหมายนี้ บางตอนโน่น 24 ธันวาปี 67 ขอส่งข้อมูลสำนักงานประกันสังคม ตามที่คณะกรรมาธิการศึกษาจัดทำและติดตามการบริหารงบประมาณสภาผู้แทนราษฎรขอเพิ่ม ส่งไปที่ประธานกรรมาธิการศึกษาจัดทำแผนติดตามการบริหารงบประมาณ แล้วคุณรัชนกก็วงไว้ตรงประโยคตอนท้ายบอกว่า สำหรับบันทึกการรายงานการประชุม ชวเลขของคณะกรรมการและคณะอนุกรรมการที่พิจารณา กลั่นกรองรายละเอียดการใช้จ่ายงบประมาณ ในการบริหารสำนักงาน ประกันสังคมทุกคณะ ย้อนหลัง 5 ปีงบประมาณสำนักงานประกันสังคมขอเรียนว่า เนื่องจากบันทึก รายงานการประชุม วงเล็บชวเลขมีการบันทึก ชื่อ และการอภิปรายแสดงความคิดเห็นส่วนบุคคล อย่างอิสระของแต่ละท่าน ซึ่งมิใช่มติที่ประชุม จึงไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวได้ ทั้งนี้สำนักงานประกันสังคม ได้จัดส่งไฟล์ข้อมูล ดังกล่าวให้คณะกรรมาธิการ ผ่านทาง ไปรษณีย์ Budget อิเล็กทรอนิกส์ใช้คำว่าบันทึก อิเล็กทรอนิกส์ budget.parliament26@gmail.com จัดทำเป็น QR code แนบท้ายหนังสือฉบับนี้ จึงเรียนมาเพื่อทราบนางมารศรีใจรัศมี เลขาธิการสำนักงาน ประกันสังคม แปลว่าเปิดเผยไม่ได้ในเรื่อง ที่ถามไป คุณ รัชนกบอกว่า สิ่งที่ต้องการ ชี้แจง3ประเด็น โดยบอกว่ารากฐาน โครงสร้างปัญหาเรื้อรังที่ทำให้กองทุนประกันสังคมทำงานได้แค่ ตามระเบียบตามกฎหมาย แต่บริหารเงินแบบไร้ประสิทธิภาพไม่สามารถสร้างประโยชน์สูงสุดให้กับผู้ประกันตนได้สุดท้ายกองทุนก็จะเจ๊ง คุณรัชนกบอกวันนี้ขอชี้แจง3ประเด็น ประเด็นที่1สิ่งหนึ่งที่อยู่ภายในใจผู้ประกันตนเป็นหมื่นล้านคำคือทำไมสิทธิประกันสังคมที่บังคับจ่ายเงินทุกเดือนถึงแย่กว่าสิทธิบัตรทองหรือสิทธิสปสช.ที่ได้ฟรี ผู้ประกันตนทุกท่านรู้จักบอร์ดแพทย์หรือไม่ บอร์ดแพทย์ ประกันสังคมประกอบด้วยบอร์ดใหญ่บอร์ดเล็ก บอร์ดใหญ่มาจาก3ฝ่าย บางส่วนมาจากการเลือกตั้ง แต่บอร์ดเล็กมาจากการแต่งตั้งจากอำนาจรัฐมนตรีแรงงาน บอร์ดเล็กมี3บอร์ดหนึ่งในนั้นคือบอร์ดแพทย์ ปัญหาอยู่ตรงที่บอร์ดเล็กมีอำนาจมากแต่ที่มาไม่ได้ยึดโยงกับผู้ประกันตน สิ่งที่ผู้ประกันตนสงสัย ว่าทำฟันได้900 บาท รับยาใกล้บ้านก็ไม่ได้ จ่ายแพง แต่คุณภาพห่วย ใครเป็นคนคิดใครเป็นคนทำ ก็นั่นแหละฮะ บอร์ดแพทย์คือคนหนึ่งที่เคาะว่าประกันสังคมจะให้สิทธิผู้ประกันตนรักษาอะไรได้เท่าไหร่บ้าง เป็นผู้กำหนดทิศทางเงิน 70,000 ล้านบาท ต่อปี ว่าจะถูกใช้ไปกับโรคไหนใช้ได้กี่บาท ซึ่งผลงานที่ผ่านมาก็คือความล้าหลังของสิทธิการรักษาของประกันสังคม ห่วยกว่าสิทธิบัตรทอง คุณรัชนกบอกมีคนตั้งฉายาว่าเป็นบอร์ดอีแอบเพราะเมื่อก่อนไม่รู้ว่าใครนั่งบอร์ดนี้บ้างไม่มีการเปิดเผยชื่อ ว่าใครนั่งอยู่ในบอร์ดแพทย์บ้างเพิ่งปรากฏครั้งแรกบนเว็บไซต์เมื่อ31 มกราคม 68 นี้เอง คุณไอซ์บอกว่าดิฉันอยากขอให้เปิดชื่อย้อนหลังด้วยว่าตั้งแต่มีบอร์ดแพทย์มา ใครนั่งบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าบอร์ดแพทย์ก็ขอโครงการไปดูงานทุกปีเช่นกัน ขอไปดูงานทุกปีเช่นกัน บางปีไปดูงานสถาบันทางการเงินด้วย ไปทำไม ดูฉ่ำทุกปีไม่มีเว้นแต่มีสิทธิ์รักษาล้านหลังบัตรทองตลอด และที่ผ่านมาบอร์ดแพทย์ถูกตั้งคำถามมาตลอดว่า มีส่วนได้ส่วนเสียกับตำแหน่งที่ทำอยู่หรือไม่ วิจัยเองทำคลินิกเองอนุมัติโครงการเอง มีแบบนั้นหรือเปล่า นอกนั้นบอกการแต่งตั้งบอร์ดแพทย์รอบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่นาน ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่าน รัฐมนตรีว่าการจะไม่กีดกันสัดส่วนจากผู้ประกันตนเพียงเพราะว่าสำนักงานประกันสังคมถูกแฉ เรื่องการใช้งบประมาณที่ไม่โปร่งใสเพราะถ้าเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ดิฉันว่าผู้ประกันตนจะโกรธไม่น้อย ประเด็นที่สอง คุณไอซ์บอกจะบอกว่าปฏิทินปีละ70 ล้านเรื่องเล็กก็คงใช่เพราะมันมีโครงการที่กลิ่นเหม็นกว่านี้แพงกว่านี้คือการทำเว็บแอป เพื่อบริหารจัดการหลังบ้าน850 ล้าน ท่านรัฐมนตรีมาตอบอันนี้ดีกว่าหรือถ้าตอบไม่ได้ให้ท่านรัฐมนตรีลองถามท่านปลัดแรงงานบุญสงฆ์ดู โครงการนี้คุณไอซ์บอกมีพิรุธ คือ2บริษัท ที่มาประมูลเสนอราคาต่างกันเพียง 300,000 บาท คือที่848,888,000 และ848,500,000ถ้วน ถามใครที่ไหนเขาก็ว่าแปลก แบบนี้เรียกแข่งราคาหรือเข้าข่ายฮั้วหรือไม่ 2.2 ราคาของทั้งสองบริษัทเรียกได้ว่า ชิดราคากลาง แบบแทบไม่ต่างเลยด้วยซ้ำเขารู้ราคากลางหรือเป็นคำถาม 2.3 โครงการนี้ส่งงานช้าไม่ปรับ 193 วัน ต้องจ่าย 163 ล้านแต่กลับไม่ถูกปรับสักบาท ค่าเมนเฟรมจ่ายทุกเดือนอีกอย่างน้อย 84 ล้าน ปัจจุบันเซ็นรับงานแต่ตรวจรับไม่ได้ใช้งานไม่ได้ สร้างความลำบากให้กับข้าราชการตัวเล็กตัวน้อย รัฐมนตรีกับประธานบอร์ดบุญสงฆ์ว่าอย่างไร ประเด็นที่ 3 คุณไอซ์บอกกมธ.กรรมาธิการติดตามงบ เคยขอชวเลขที่พิจารณากลั่นกรอง งบประมาณย้อนหลัง 5 ปี ผู้ประกันตนคิดดู ขนาดประชุมสภายังมีการถ่ายทอดสด แต่ประกันสังคมไม่มีใครรู้อะไรเลย ว่าที่ผ่านมาคุยอะไรกัน ใครพูดเพื่อผลประโยชน์ตัวเอง ใครพูดเพื่อผู้ประกันตน วันนี้บอร์ดไม่ได้มาจากคณะรัฐประหารแล้ว ทำไมเปิดไม่ได้ ท่านแจ้งว่าไม่ให้เพราะมีชื่อ ถ้ากังวลแค่นั้นปิดชื่อแล้วส่งมาเลย ก็ยังได้ กมธ.ติดตามงบรอเสมอ คุณรัชนกเขียนว่าสุดท้ายนี้ผู้ประกันตนทุกท่านต้องทราบเอาไว้ว่า เงินที่เราประหยัดได้1 ล้านบาทจากโครงการที่บอกว่าหยุมหยิม ถ้าเอาไปลงทุนผลตอบแทน 5% ต่อปี ผ่านไป 30 ปีมันจะกลายเป็น 4.32 ล้านบาท ท่านคิดดูว่าถ้าประหยัดได้100 ล้าน หมื่นล้านมันจะเป็นเงินมหาศาลขนาดไหน 3 ประเด็นนี้คงไม่เล็กแล้วนะคะ และไม่ต้องห่วงเปิดหมดแน่นอน ท่านอยู่รอต่อไปก็แล้วกัน นี่เป็นคำให้การของคุณรัชนกศรีนอก ที่บอกว่าต้องทำให้เกิดความโปร่งใสชัดเจน คอยดูครับในการอภิปรายไม่ไว้วางใจของฝ่ายค้านก็น่าจะมีประเด็นนี้เช่นเดียวกัน เป็นประเด็นที่ร้อนแรงที่คงจะต้องติดตามต่อเนื่องพลาดไม่ได้เป็นอันขาด เพราะนี่คือผลประโยชน์ของผู้ประกันตนที่ต้องการรู้ว่าเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เราจ่ายไปนั้น เราได้อะไร บริการอะไร ได้คุณภาพไหม และบริการแย่จริงหรือเปล่า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
Record.